ฟังด่วนเหลือเชื่อเกาหลีใต้อวยไทยก่อนเจอกันด้านช้างศึกยิ้มธีราทรพร้อมลุยขณะที่อิชิอิเตรียมปล่อยไม้เด็ดที่ราชมังด้านมิเคลสันชาบูซนฮึงมินเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันเหมือนเดิมแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้จัดเต็มความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่กำลังลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้พร้อมที่สุดเพื่อจะลงสนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่4นะครับด้วยการเปิดราชมังรับการมาเยือนของทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งจะแข่งขันในวันที่26 มีนาคมนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอย่าลืมติดตามรับชมกันเป็นเกมสำคัญสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ว่าจะต่อยอดความมั่นใจได้หรือเปล่าเพราะเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเสมอเกาหลีถึงโซลเวิลด์คัพมา 1-1 เกมนี้เนี่ยอิชิอิก็ประกาศชัดต้องการได้แต้มเพื่อที่จะทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียของทีมชาติไทยมีโอกาสมากขึ้นนะครับและในช่วงการฝึกซ้อมหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมนอกจากอิชิอิจะพยายามติวเข้มการเล่นเกมรับที่มันรัดกุมแล้วเนี่ยให้รัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมทั้งการสอดประสานหรือการช่วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อิชิจะเพิ่มเติมให้กับทีมชาติไทยในวันที่เล่นกับเกาหลีใต้ที่ราชมังเนี่ย อิชิพยายามจะให้ทีมชาติไทยใช้จังหวะ transition จังหวะการเข้าทำเกมรุกแบบใหม่และทำให้ได้มากขึ้นกว่านัดที่เจอที่โซลเวิลด์คัพนะครับโดยเฉพาะจังหวะการโต้กลับอิชิพยายามให้นักเตะเนี่ย กล้าจะทำมากขึ้นเพราะถ้าเกิดนักเตะกล้ามันก็จะมีโอกาสได้ประตู เหมือนช็อตที่เราตีเสมอได้นะครับแต่เกมรับรัดกุมอยู่แล้วแต่แค่ว่าอิชิมองว่าเล่นในบ้านที่ราชมังเนี่ย ไม่ควรโดนเกาหลีแบบ ขึงหนัก เราควรมีจังหวะตอบโต้บ้างซึ่งเกมแรกจังหวะตอบโต้เราก็มีแต่ก็ยังไม่ได้เยอะอิชิมองว่าด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทยเนี่ยอยากให้เห็นจังหวะตอบโต้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมแต่ย้ำอีกครั้งว่ายังคงเล่นแบบรัดกุมเจียมตัวเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็บอกว่าอิชิอิเนี่ยได้ซ้อมการเข้าทำรูปแบบใหม่ๆไว้หลายรูปแบบด้วย อารมณ์แบบตีหัวเข้าบ้านอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรอดูเพราะว่ายังมีเวลาฝึกซ้อมอีกเนี่ยวันอาทิตย์วันจันทร์ แล้วก็แข่งวันอังคารนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับขณะที่ดูทางฝั่งเกาหลีใต้กันหน่อยครับคุณผู้ชมเกาหลีใต้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่าสื่อเกาหลี มาที่ไทยเนี่ยเขาก็เขียนหลายเรื่องเหมือนกันนะเขาเขียนเรื่องกังวลอากาศร้อนกังวลเรื่องรถติด ล่าสุดคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับสื่อเกาหลีใต้นะครับออกมาชื่นชมทัพช้างศึกทีมชาติไทยหนึ่งเรื่อง ก็คือเรื่องของสนามราชมังรังเหย้าของทีมชาติไทยว่าเป็นสนาม ที่สภาพพื้นหญ้าและดินดีมาก ถึงแม้สภาพอากาศจะร้อนชื้นแต่ทางฝั่งเกาหลีใต้ชื่นชมว่าสภาพสนามราชมังโดยเฉพาะพื้นหญ้าตอนนี้เนี่ยดีกว่าโซเวิลด์คัพสเตเดียมมากๆเพราะเล่นที่โซเวิลด์คัพล่าสุดเนี่ยสภาพสนามไม่ค่อยดีทำให้ผู้เล่นเกาหลีใต้เล่นได้ไม่เต็มที่นักเตะบางคนก็ผิดหวังและบ่นถึงสภาพสนามโซเวิลด์คัพ นี่เป็นเรื่องที่สื่อเกาหลีใต้ออกมาบอกนะครับเป็นอินเตอร์ฟุตบอลนะ เขาบอกว่าโหสนามราชมังเนียนจริง แล้วการที่เกาหลีได้เล่นที่สนามเรียบๆแบบเนี้ย มันก็ส่งผลที่จะทำให้เกาหลีเล่นได้ดีมากขึ้นนี่ประมาณนี้นะแต่สื่อเกาหลีก็ยังมองอีกนะครับว่า ราชมังเป็นสนามที่ มีมนต์ขลังประมาณนี้แล้วก็ตั๋วจำหน่ายในเกมนี้ถูกขายหมดเป็นที่เรียบร้อยจะมีแฟนบอลเข้ามาชมเกือบ 50,000 คนนี่อาจจะเป็นงานยากของเกาหลีเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยจะตะโกนเชียร์แบบเต็มที่จะทำให้ทีมชาติไทยมีฮึดอะไรประมาณนี้นะครับสื่อเกาหลีก็พูดถึงซึ่งถ้าพูดถึงสนามราชมังผมไปมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่า สนามหญ้าเนี่ยเนียนจริงเพราะเขาเพิ่งปรับปรุงครับคุณผู้ชมแล้วมันเนียนมากสวยมาก อันนี้เป็น มันก็จะส่งผลทำให้เกมฟุตบอลระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นั้นเนี่ย มันราบลื่นมันไหลลื่นมันแน่นอนนะครับ อ่ะใครอยากดูความเนียนของสนามราชมังเนี่ยผมเปิดให้ดูแล้วก็ใครอยากไปเห็นกับตานะครับก็ไปดูกันได้ในวันที่26 มีนาคมใครมีบัตรก็กอดบัตรไว้ให้แน่นเลยนะ โหเขาหากันให้เยอะเลยอ่ะใครมีไปดูครับไปส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยเยอะๆเพราะเสียงเชียร์เนี่ยมันเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างมากนะครับเรื่องนี้นิโคลัสมิเคลสันเปิดใจเองเลย มิเคลสันนะครับเขาบอกว่าเกมกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาพูดตามตรง เขาคาดหวังอย่างน้อย1คะแนน แต่ถ้าเกิดชนะเกาหลีใต้ได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าจะสู้สุดกำลัง ขณะที่ผู้เล่นเกาหลีใต้หลายคนล้วนเป็นผู้เล่นระดับสูงโดยเฉพาะซนฮึงมินนี่คือนักเตะระดับท็อปของโลกเป็นงานที่ยากอยู่แล้วในการรับมือกับซนฮึงมินแต่เขาก็ไม่กลัวยืนยันซนเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งและเก่งระดับโลกมากแต่เขาก็หวังว่าเพื่อนร่วมทีมและตัวเขาเองจะประสานงานกันได้ดีและหยุดเกมรุกของเกาหลีใต้ให้ได้เพราะทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นสุดท้ายมิเคลสันบอกว่า ฝากแฟนบอลส่งเสียงเชียร์มากันเยอะๆเพื่อกดดันคู่ต่อสู้ทีมชาติไทยจะทำได้ดีที่สุดส่วนอาการเหนื่อยล้าหรือสภาพร่างกายหลังจากเดินทางเยอะสำหรับตัวเขาเองหรืออากาศร้อนเนี่ยมิเคลสันฝากไปบอกแฟนฟุตบอลชาวไทยว่าไม่ต้องห่วงเขาปรับตัวได้กับทุกอย่างที่เป็นประเทศไทยและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขาฟิตและเขาพร้อมที่จะลงสนามอย่างมากอิชิให้เขาดูวิดีโอจากเกมที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงและเพิ่มวิธีการเล่นเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าทีมชาติไทยจะสู้กับเกาหลีใต้ได้มันกว่าเดิมแน่นอนนะครับโอ้โหลูกโซ่นี่ ฮึดมากนะแบบโอ้โหใจมาเต็มๆจริงๆนะครับพร้อมลุยสุดๆก็เรียกได้ว่ามีลูกโซ่อุ่นใจ มิเคลสันเนี่ยสู้กับเกาหลีใต้ได้โคตรมันจริงๆอ่ะผมพูดเลยนะครับ เล่นแบบกับเกาหลีอ่ะมิเคลสันเนี่ยไม่กลัวครับนอกจากนี้ทีมชาติไทยการฝึกซ้อมล่าสุดก็มีข่าวดีนะครับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับหลายคนเป็นห่วงเพราะพี่อุ้มเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมที่เสมอเกาหลีใต้จนต้องถูกหามเปออกไปใช่ไหมแต่พี่อุ้มก็อัปเดตว่าการบาดเจ็บอ่ะไม่ได้หนักมากเท่าไหร่แต่ ต้องออกมาพักเพราะกลัวจะเจ็บซ้ำและหนักกว่าเดิมแต่ล่าสุดนะครับหลังจากที่เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ไทยแล้วก็ไปตรวจปรากฏว่าพี่อุ้มเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บหนักมากและล่าสุดก็กลับมาใส่สตั๊ดฝึกซ้อมได้ปกติเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพี่อุ้มก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้นะครับอย่างที่บอกว่า ในนัดนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ของบรรดาตัวเก๋าอย่างทั้งพี่เจชนาทิพย์และพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันประสบการณ์ของพวกเขาเหล่านี้ช่วยได้จริงๆและคุณภาพของทั้งสองคนก็ยังคงสู้กับเอเชียได้สนุกอย่างพี่อุ้มเนี่ยโอ้โห วิ่งสู้มันมากส่วนพี่เจก็คอยดักบอลคอยสกรีนคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับก็ถือเป็นข่าวดีเท่ากับว่าไม่มีใครเจ็บและพร้อมลุยทุกคนอ่ะหลังจากนี้จะฝึกซ้อมอีก2วันนะครับวันอาทิตย์กับวันจันทร์วันจันทร์จะเป็นการฝึกซ้อมแบบ Official Training ก็มีเวลาให้อิชิได้ติวเข้มแท็กติกการเล่นเกมรับและเกมรุกอีกพอสมควรเลยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้เนี่ยรูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหนจะสู้ได้สนุกเหมือนนัดเจอที่โซลเวิลด์คัพหรือเปล่าติดตามรับชมกันนะครับ26 มีนาคม 1 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีอย่าลืมให้กำลังใจใครมีบัตรไปที่สนามไปเชียร์ให้เต็มความจุส่วนใครไม่มีบัตรก็อยู่ที่บ้านเชียร์ได้กำลังใจถึงนักเตะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Channel ต้องซุยเปิดพื้นที่ให้คอมเมนต์กันแบบจัดเต็มแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทย U23 นะครับที่ไปเล่นศึก ฟุตบอล WAFF นะ ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเกมแรกเนี่ยเราแพ้เกาหลีไป0-1ใช่ไหมนัดที่2เนี่ยเราเจอกับทางฝั่งของทีมชาติจอร์แดนครับคุณผู้ชมซึ่งเรานำก่อนนะแต่สุดท้ายก็เจอทีเด็ดของจอร์แดนทำให้เราแพ้ไปแต่ลูกยิงฟรีคิกของทีมชาติไทยU23เนี่ยสวยมากนะธนดลขาวสะอาด ยิงบอลฮุกมากสวยจริงแต่ก็ต้านไม่อยู่นะครับ ก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะไปเล่นนัดชิงอันดับ7ครับคุณผู้ชม เราได้คู่ต่อสู้แล้วนะครับโดยเราเนี่ยจะ ไปเจอกับ UAE นะครับ ในวันอังคารที่26มีนาคมเวลาเที่ยงคืนนะครับไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมให้กำลังใจน้องๆU23กันได้นี่ไม่ใช่ชุดหลักนะแต่ทุกคนก็สู้เต็มที่จริงๆนะอย่าไปชิงอันดับ7กับ UAE ผมว่าได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้เยอะนะเพราะเจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใน WAFF ครั้งนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 200,000 ซับไปด้วยกันฝากด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ